โรงงานคัดแยกบรอกโคลีในฮอกไกโด สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองชิปุเบสึ เมืองนี้มีของดีประจำเมืองก็คือบรอกโคลี และที่นี่ก็คือโรงงานคัดแยกบรอกโคลีนั่นเองค่ะ นี่เราอยู่ในตู้เย็นแช่บรอกโคลีกันนะคะ ในนี้จะมีอุณหภูมิแค่ศูนย์องศา เพราะว่าเป็นอุณหภูมิที่กำลังดี เหมาะกับการใช้รักษาความสดใหม่ของบรอกโคลีค่ะ เพราะว่าถ้าเราลดอุณหภูมิให้ต่ำกว่านี้บรอกโคลีก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง และถ้าเพิ่มสูงกว่านี้มันก็จะไม่สดแล้วค่ะ พวกนี้ก็คือบรอกโคลีที่เขาเพิ่งไปเก็บมาเมื่อเช้านี้เลยนะคะ ในตู้เนี้ยหนาวมากๆ เห็นแบบนี้จริงๆมือเราก็แอบสั่นอยู่นะ เกษตรกรจะต้องเก็บบรอกโคลีส่งขายในวันต่อวัน เขาจะเริ่มตัดกันตั้งแต่ตีสี่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดอกของบรอกโคลียังไม่บาน มันจะทำให้บรอกโคลีของเราสดใหม่ได้นานยิ่งขึ้น ตัดเสร็จแล้วก็ใส่ลังแล้วก็นำมาส่งขายที่นี่ แล้วแต่ละลังเนี่ยเขาก็จะมีชื่อของเกษตรกรติดอยู่ด้วยนะคะ และในระหว่างที่เรากำลังดูอยู่นั้นก็มีเกษตรกรมาส่งบรอกโคลีค่ะ คนนั้นก็คือคุณมาชิมะ เกษตรกรปลูกบรอกโคลีที่เราเพิ่งไปดูเขาเก็บมาเองค่ะ พอเขาตัดจนได้บรอกโคลีเต็มลังแล้วเขาก็มาส่งเลย นี่ค่ะต้องเข็นเข้ามาแบบนี้ ในนี้หนาวมากๆเลยนะคะ สำหรับเกษตรกรแล้วมันก็คงเย็นกำลังดี แต่สำหรับเราที่อยู่ในนี้นานแล้วคือมือสั่นเลยค่ะ แต่ที่นี่ไม่ได้รับซื้อบรอกโคลีอย่างเดียวนะคะ เขาจะต้องนำมาคัดแยกอีกค่ะ เพราะว่าไม่ใช่บรอกโคลีทุกหัวจะสามารถนำไปขายได้ มันก็ต้องมีหลุด คิว ซี มาบ้างแหละเนาะ เสร็จแล้วพนักงานที่ทำงานอยู่ในโรงคัดแยกบรอกโคลีก็จะมานำบรอกโคลีออกไปข้างนอกแบบนี้ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นสาวๆนะคะ เขาก็เป็นเหล่าแม่บ้านที่มาหาเงินพิเศษในเมืองเนี่ยแหละค่ะ ในที่สุดเราก็ได้ออกมาจากตู้เย็นสักที หนาวมาก พอออกมาเสร็จก็ต้องปิดเอาไว้แบบนี้นะคะ พอจะไปเอาบรอกโคลีออกมาก็ค่อยเปิดทีนึงค่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มดูการทำงานของเขากันใหม่เลย ก่อนอื่นคือพนักงานจะต้องไปเข็นเอาบรอกโคลีที่อยู่ในตู้เย็นออกมาก่อน เสร็จแล้วก็จะนำลังบรอกโคลีมาวางไว้ที่จุดของตัวเอง ของใครของมันเลยนะคะ ภาพรวมในการทำงานของโรงงานบรอกโคลีก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เขาจะทำเป็นสายพานแบบนี้ และสุดท้ายก็จะมาแพ็คใส่กล่อง เดี๋ยวเรามาดูกันแบบช้าๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยพนักงานจะต้องหยิบบรอกโคลีออกมาจากลังทีละหัว แล้วก็ใช้มีดสะกิดเอาก้านมันออกให้หมด จากนั้นก็ต้องนำบรอกโคลีมาเคาะเคาะเคาะบนแผ่นยางสีดำ ที่ต้องเคาะตรงนี้ก็เพื่อเช็คดูแมลงค่ะ ถ้าเกิดว่าบรอกโคลีหัวไหนที่มีแมลงตกลงมามากกว่าห้าตัว เขาก็จะต้องส่งคืนเกษตรกร แต่ถ้ามีแค่ตัวสองตัวก็ไม่เป็นไรค่ะ เวลาที่บรอกโคลีหัวไหนที่มันมีแมลงเยอะๆเนี่ย เคาะมานิดเดียวมันก็แตกรังออกมาเยอะแล้ว และสุดท้ายก็คือการตัดก้านให้สั้นค่ะ พอทำเสร็จแล้วก็ยกลังใหม่ออกมา ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าบรอกโคลีจะหมด เวลาที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะทำของเกษตรกรทีละคนนะคะ อย่างเช่นมีเกษตรกร A มาส่งก่อน เขาก็จะทำของเกษตรกร A ให้เสร็จก่อนถึงจะไปเริ่มของเกษตรกร B ค่ะ หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งของหัวบรอกโคลีเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไหลมาตรงท้ายสุดนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายที่เขาจะคัดแยกหัวบรอกโคลี ก็คือจะต้องดูขนาดแล้วก็ความสวยของมัน นี่คือบรอกโคลีที่มีเกรดดีที่สุด คนญี่ปุ่นบอกว่าลักษณะของบรอกโคลีที่ดีและขายได้ราคาแพงก็จะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ คือมันจะต้องกลมสวยทั้งลูก แล้วก็จะต้องเป็นสีเขียวเสมอกัน และบรอกโคลีที่สดใหม่มากๆ มันจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ คนที่ทำงานอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยจะต้องสายตาดีมากๆเลย เพราะว่าจะต้องแยกด้วยว่าบรอกโคลีหัวไหนสวยหรือไม่สวย แล้วก็อยู่ที่ขนาดเท่าไหร่ อย่างกล่องนี้ก็คือบรอกโคลีหัวสวยปานกลาง มีขนาดใหญ่ สอง แอล ก็คือในกล่องนี้จะมีทั้งหมด สิบห้า ชิ้นค่ะ แล้วปิดท้ายด้านบนก็ต้องวางด้วยแผ่นสีดำๆนี้ แผ่นสีดำๆแผ่นนี้ก็คือแผ่นคาร์บอน มันจะมีหน้าที่คอยดูดซับเอาก๊าซที่ปล่อยออกมาจากบรอกโคลีออกไปค่ะ มันจะทำให้บรอกโคลีของเราคงความสดได้นานยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่เหลืองเร็วด้วย เรามาดูการทำงานของพนักงานกันอีกสักรอบนะคะ เขาทำเร็วมากเลยค่ะ นี่เราก็กลัวทุกคนจะมองไม่ทันก็เลยมาถ่ายให้ดูใหม่ นี่เลยค่ะ ก่อนอื่นต้องใช้มีดสะกิดเอากิ่งมันออกก่อน มีดเขาคมมากนะคะ ใครที่มาทำงานตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดี ต้องมีสติตลอดนะ เสร็จแล้วก็เคาะสัก สองสาม ครั้งเพื่อเช็คแมลง จากนั้นก็ตัดเอาก้านยาวๆออกค่ะ ตรงแผ่นยางสีดำนี้ก็จะมีสัญลักษณ์บอกเอาไว้ ว่าเราจะต้องตัดบรอกโคลีตรงไหน เห็นเส้นที่เป็นรอยบุ๋มนั้นไหมคะ นั่นแหละค่ะ เราจะต้องเอาปลายหัวของบรอกโคลีไปวางไว้ตรงขอบแผ่นยาง จากนั้นก็ตัดตรงก้านที่อยู่ตรงเส้นค่ะ พนักงานเขาทำจนชินแล้วนะคะ เขาก็เลยทำเร็วมากๆ เราต้องยืนถ่ายหลายรอบเลย กลัวทุกคนจะดูไม่ทัน ในระหว่างนี้เราขออนุญาตเล่าเรื่องของบรอกโคลีไปพลางๆก่อน ที่เมืองชิปุเบสึของเรานี้ ของดีประจำเมืองก็คือบรอกโคลี เพราะฉะนั้นอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับบรอกโคลีทางเมืองจะสนับสนุนหมดเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เงินสนับสนุนในการปลูกบรอกโคลีเลย เพราะว่ามันเป็นของดีประจำเมือง เพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นจะต้องมีคนปลูกเนาะ เกษตรกรบ้านไหนที่ปลูกบรอกโคลีก็จะได้เงินสนับสนุนจากทางเมือง โดยจะนำเงินสนับสนุนนี้ไปเป็นส่วนลดของต้นกล้า และภายในเมืองก็จะมีศูนย์รับซื้อบรอกโคลีด้วย เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ไม่ต้องขับรถไปส่งที่ไหนไกลเลยค่ะ อยู่ในรัศมีแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเอง และโรงงานคัดแยกบรอกโคลีแห่งนี้จะเปิดแค่ปีละ สี่ถึงห้า เดือนเท่านั้น นั่นก็คือเฉพาะช่วงที่มีบรอกโคลีค่ะ หลังจากนั้นหิมะก็จะตกยาวๆเลย เราก็จะไม่มีผลผลิต ที่นี่ก็เลยต้องปิดค่ะ พอคัดแยกบรอกโคลีแต่ละล็อตเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องเก็บพวกเศษใบแล้วก็เศษก้านเอาไว้ อันนี้จะส่งคืนกับเกษตรกรที่เป็นเจ้าของทั้งหมดเลยค่ะ เก็บกวาดกันเรียบร้อยสมกับเป็นคนญี่ปุ่นมากๆ จากนั้นก็จะนำตะกร้าใส่พวกเศษใบเศษก้านออกไปวางไว้ข้างนอก อันนี้เดี๋ยวเกษตรกรเขาจะมารับไปเองค่ะ ส่วนนี้คือบรอกโคลีตัวอย่างที่เขาไม่รับซื้อนะคะ มาดูใกล้ๆกันนะ นี่มันจะมีจุดเหลืองๆแบบนี้ก็คือแบบนี้แปลว่าเสียค่ะ แล้วแบบนี้เขาจะส่งคืนเกษตรกรเลย จะไม่รับซื้อนะคะ อ๋อจริงๆพนักงานเขาตาดีกันมากเลยเนาะ ขนาดเรามายืนอยู่อย่างเงี้ย เรายังต้องเล็งเลยค่ะ พวกนี้ก็คือเสียทั้งลังเลยนะ แล้วในโรงงานคัดแยกแห่งนี้เขาจะมีตู้เย็นใหญ่ๆทั้งหมดสองตู้ ตู้ซ้ายคือตู้ที่หนึ่ง ตู้ขวาคือตู้ที่สอง ทั้งสองตู้นี้จะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ศูนย์องศาเท่ากันค่ะ ตู้ที่หนึ่งก็คือตู้ที่เราเอาไว้รับซื้อจากเกษตรกร จากนั้นพอตัดแต่งเสร็จก็จะนำไปใส่ในตู้ที่สอง ตอนนี้พนักงานสาวๆกำลังพักเบรกอยู่ พนักงานผู้ชายคนนี้เขาก็เลยนำบรอกโคลีที่ตัดแต่งเสร็จแล้วมาเข้าตู้เย็นค่ะ เพราะว่ารถที่เขาจะมารับไปส่งขายเนี่ยจะมาเป็นรอบๆเนาะ เวลาที่เราทำแล้วรถยังไม่มาก็ต้องแช่เอาไว้ก่อนแบบนี้ รถจะมารับแค่วันละรอบเท่านั้นค่ะ บรอกโคลีพวกนี้เราบอกเลยนะว่าราคาแพงมากๆ กล่องที่มีหัวสวยไร้ตำหนิเลยเคยขายได้แพงมากสุดถึงกล่องละ สองหมื่น เยน ลองไปคำนวณเงินบาทเล่นๆดูนะคะ และบรอกโคลีพวกนี้จะถูกส่งไปขายตามภัตตาคารต่างๆ แถวๆโตเกียว เกียวโต ซึ่งก็ขายได้ราคาแพงมากๆเลยค่ะ ซึ่งที่ขายได้ราคาแพงแบบนี้ก็เพราะว่าที่นี่เขามีการจัดการที่ดีกว่าที่อื่น และบรอกโคลีของที่นี่สามารถเก็บได้นานมากๆ เพราะว่าเขาดูแลควบคุมอุณหภูมิอย่างดี และมันจะคงความเขียวสดได้อีกเป็นอาทิตย์เลยค่ะ ใครชอบการเกษตรก็ฝากติดตามหน่อยนะคะ วันนี้ไปแล้ว